ชื่ออะไรครับผม
เวน่อม ลัคกี้บันเทิงครับ
วันนี้เราเจอกับใคร
ขุนพลเอิร์ธ อารมณ์
จริงๆเราต้องเจออีกคนใช่ไหมตะวันฉายใช่ไหมอ๋อนึกว่าเขาอะแต่ว่าไม่เคยเจอเขาวันนี้ร้อยเท่าไหร่
127ครับ
มาเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
พอดีนะเราซ้อมอยู่ที่เกตเพชรไหมกี่วันนะเบ็ดเสร็จ
เป็นเดือนครับ
เดือนเราชกมวยเกินร้อยไหม
ยังครับ
ยังประมาณเท่าไหร่นะ60-70ประมาณนี้3ไฟหลังนี่ล่าสุดเราชนะหมดไหม
แพ้ไฟหนึ่งครับ
แพ้ไฟหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้127กลางวันนะต้องคุมต้องอะไรไหม
คุมอยู่ครับ
คุมกี่โลได้
มัน3-4 โล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เราเป็นไงมวยฝีมือมวยเข่าหรือว่าเพศยังไง
ไม่ใช่มือครับ
คู่ต่อสู้เห็นเขาไหม คล้ายเป็นยังไง
ก็คล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่าข้างใน
เท่าๆกันนะ
เท่ากันนะเราเด็กจากจังหวัด
สงขลาครับ
สงขลาเอาบอกทางบ้านเชียร์หน่อยเด็กสงขลาเอา
ก็ วันนี้ฝากเชียร์ด้วยนะครับ ชนะครับวันนี้ครับชนะ
โอเคก็โชคดีครับ เมนี่ครับผมขุนพลนะฮะ
ครับ คุณพลเอิร์ธครับ
วันนี้มาเทียบแทนนี่
ใช่ครับ
เป็นไงเราไป ซ้อมอยู่เรื่อยๆไม่รู้หรือว่ารู้ตัวกี่วันยังไง
รู้ตัวอาทิตย์หนึ่งครับ
แต่เราก็ซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่หอยหวาน
อ๋อหอยหวานนั่นหอยหวานมาเองนะใส่มือตาตะกแตนหอยหวานนะ
ครับ ครับ
เป็นไงซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จ
2 อาทิตย์นะ
2 อาทิตย์
ครับ
เราเป็นมวยไงฝีมือเขาด้วยยังไง
ครับฝีมือเขา
เห็นคู่ชกไม่เข้าประเภทยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะเราสูงเท่าไหร่
ครับ 172
เมื่อกี้ถ่ายรูปคู่ไหมใครยาวกว่าเนี่ย
ถ่ายครับ ผมสูงกว่านิดนึง
สูงกว่าเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ปีนี้
59 60ครับ
อายุ
21ครับ
ประเภทยังไง
ก็ ไปเรื่อย
ได้หมด
ครับ
ครบเครื่องถอยได้เดินเป็นนะ
ครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็ ต่อยอยู่บ้านนอกครับ
ชนะหรือแพ้
ชนะครับ
อ๋อช่างไหม
ไม่ได้ชัก
อ๋อแล้วก่อนนั้นในไฟเป็นไงแพ้ใครที่ไหนวันนั้น
แพ้อยู่ราชดำเนิน
แพ้ใคร
เพชรเจ้าพระยา
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
124
วันนี้127เลยนะจริงๆไม่ใช่เวทนี้เราขึ้นรายการไว้
ครับ ใช่ครับ
ทางนู้นเขาขอมา
ใช่
เอาละอ่ะเด็กจากจังหวัด
โคราชครับ
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยเด็กโคราชครับนู่น
ก็ ฝากเชียร์ขุนพลเอิร์ธนะครับเต็มที่ครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับครับ